หยุดเคี้ยวน้ำแข็งหลอดเล่นเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าก้อนใส ๆ ในแก้ว อาจมีเชื้อโรคเข้มข้นพอๆ กับน้ำในชามส้วม หลายคนคิดว่าความเย็นฆ่าเชื้อโรคได้ แต่ความจริงคือมันแค่ทำให้เชื้อจำศีลครับ โดยเฉพาะเชื้ออีโคไลที่ทำให้ท้องร่วงรุนแรง ลองนึกภาพเครื่องทำน้ำแข็งที่ไม่เคยล้าง หรือกระสอบขนส่งที่วางลากไปกับผืนฟุตบาท นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณกำลังเคี้ยวกรวมกรวมอยู่ จากสถิติพบว่าน้ำแข็งคือแหล่งสะสมเชื้อแบคทีเรียอันดับต้นๆในร้านอาหาร ไม่ใช่ว่าน้ำแข็งทุกอย่างจะกินไม่ได้ วิธีสังเกตที่ง่ายที่สุดคือ รูตรงกลางครับ ถ้าขอบรูมีความขุ่นจัด หรือมีตะกอนขาวๆติดอยู่ นั่นคือสัญญาณว่าระบบกรองน้ำเสื่อมสภาพ และถ้าก้อนน้ำแข็งมีรอยแตกละเอียดเหมือนร้าวจากข้างใน มันอาจจะถูกเก็บไว้นานจนกลายเป็นบานของเชื้อโรคไปแล้ว ความหวังเดียวที่จะทำให้คุณรอดท้องร่วง คือการเลือกกินน้ำแข็งที่ใสเคลียร์และผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานปิดผนึกมิดชิด การประหยัดเงินไม่กี่บาทเพื่อซื้อน้ำแข็งแบ่งขาย อาจทำให้คุณต้องจ่ายค่าหมอหลักหมื่น รู้ไว้วันนี้ยังไม่สาย ครั้งหน้าก่อนจะดูดน้ำหมดแก้ว ลองก้มดูน้ำแข็งสักนิดนะครับ ว่ามันใสพอที่คุณจะฝากชีวิตไว้หรือเปล่า